วิธีการโอนเงินจากแอปเป๋าตังเข้าบัญชีธนาคาร ครับก็กลับมาพบกับ Channel Freedom Life ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆในการโอนเงินในบัญชีแอปเป๋าตังนะครับซึ่งเป็นเงิน G Wallet เนี่ยจะโอนเข้าในบัญชีของเราจะมีวิธีการโอนได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับก็เบื้องต้นเลยนะฮะเหมือนเดิมครับให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่แอปเป๋าตังก่อนนะครับ จากนั้น นะฮะปัจจุบันนะครับแอปเป๋าตังเขาจะเป็นเวอร์ชัน สิบจุดสามสองจุดศูนย์ แล้วนะครับถ้าใครยังไม่ใช่เวอร์ชันนี้นะครับก็เพื่อนๆก็ไปอัปเดตแอปเป๋าตังซะก่อนผมมีคลิปสอนไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะฮะจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับใส่รหัสพินหกหลักของแอปเป๋าตังที่เราตั้งไว้นะฮะ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาถึงหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับกดเข้าไปตรงหน้า G Wallet ตรงนี้เลย นะฮะเสร็จแล้วนะครับเขาจะโชว์ว่าตอนนี้ใน G Wallet ของเรามีเงินเท่าไหร่สมมุติว่าเงินตัวนี้เราไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับเราก็สามารถโอนกลับคืนเข้าไปในบัญชีของเราได้นะครับวิธีการโอนครับง่ายๆเลยให้เพื่อนๆนะครับมากดด้านล่างนะครับตรงที่คำว่าโอนเงินนะฮะนี่ฮะทำธุรกรรมนะครับเมนูทำธุรกรรมแล้วก็กดตรงที่โอนเงินเรียบร้อยเลยพอมาถึงหน้านี้นะครับเขาจะมีช่องให้เพื่อนๆกรอกอยู่นะครับก็คือช่องแรกก็คือพร้อมเพย์นะครับสมมุติว่าเพื่อนๆมีหมายเลขพร้อมเพย์นะครับก็สามารถใส่ในช่องสี่เหลี่ยมด้านบนได้เลยนะฮะถ้าใครนะครับไม่มีพร้อมเพย์หรือว่าไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ไว้นะครับก็มากดตรงที่ธนาคารของท่านที่ท่านมีบัญชีนะครับแล้วก็ลงทะเบียนออนไลน์ไว้นะครับอย่างของผมนี่มีกรุงไทยเดี๋ยวผมจะลองกรุงไทยให้ดูนะครับสมมุติว่าอันนี้เนาะเข้าแอปกรุงไทยเสร็จนะครับก็ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารนะฮะถ้าเรากรอกหมายเลขบัญชีถูกเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดถัดไปได้เลยนะครับเขาจะเข้ามาสู่หน้าตรงนี้นะครับให้เราเนี่ยใส่จำนวนเงินเข้าไปสมมุติว่าของผมเนี่ยใส่ไป ยี่สิบบาทแล้วกันนะ จำนวนเงินยี่สิบบาทนะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับเขาจะเข้ามาสู่หน้านี้แล้วก็ด้านล่างนะครับสามารถยืนยันการโอนได้เลยนะครับกรณีถูกต้องเนาะค่าธรรมเนียมศูนย์เลยนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นเนาะถ้าเพื่อนๆตรวจสอบยอดยอดเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดยืนยันการโอนได้เลย นะครับแล้วก็ ระบบนะครับเขาจะให้เราใส่พินหกหลักนะฮะก็ให้เพื่อนๆใส่พินหกหลักของตัวเองเข้าไปได้เลยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับพอเพื่อนๆโอนเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ให้นะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ยอดเงินโอนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับจะมีคำว่าจดบันทึกถ้าใครนะครับจะบันทึกไว้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครไม่บันทึกก็กลับหน้าแรกไปเลยนะครับอันนี้จะเป็นวิธีการโอนจากบัญชีนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูการโอนในพร้อมเพย์อีกทีนึงนะครับก็เหมือนเดิมครับให้เพื่อนๆนะครับมาตรงที่โอนเงินนะครับจากนั้นก็ใส่หมายเลขพร้อมเพย์ของเพื่อนๆลงไปได้เลยนะครับของผมเนี่ยมีหมายเลขพร้อมเพย์อยู่แล้วนะครับโอเคเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะเข้ามาสู่หน้านี้เหมือนกันนะครับแล้วให้เราใส่จำนวนเงินนะครับอันนี้รอบนี้ผมจะใส่ไปหมดเลยนะครับ ผมมีหกสิบห้าบาทนะฮะใส่ไปหกสิบห้าบาทจากนั้นนะครับก็ กดยืนยันได้เลยนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเงินโอนได้สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อวันนะครับ อันนี้สามารถตั้งค่าวงเงินที่เราจะโอนในแต่ละวันได้นะครับเนาะของผมเนี่ยเป็นค่าพื้นฐานเลยนะครับ เมื่อเรานะฮะใส่จำนวนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดยืนยันเข้าไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะมาถึงหน้านี้นะครับ เขาจะให้เราเช็คจำนวนเงินอีกทีนึงว่าจำนวนเงินที่เราใส่ลงไปถูกต้องไหมนะครับ ถ้าไม่ถูกต้องก็สามารถกลับไปแก้ไขได้นะครับ อันนี้ก็ค่าธรรมเนียมศูนย์บาทเหมือนกันเนาะ อันนี้จะเป็นการโอนผ่านพร้อมเพย์นะครับ ถ้าเราเช็คข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องนะครับ ก็กดยืนยันการโอนเงินได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วเขาจะเข้ามาสู่หน้าใส่พินหกหลักก็ยืนยันพินหกหลักลงไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ เขาก็จะมาสู่หน้าโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆเช็คยอดเงินดีๆว่ายอดเงินที่เราโอนกลับเข้าไปในบัญชีของเราถูกต้องหรือไม่นะครับ อันเนี้ยเขาจะมีให้เราจดบันทึกเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ไม่จดบันทึกก็กดปุ่มกลับหน้าแรกเรียบร้อยแบบนี้นะฮะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการโอนเงินจากบัญชี G Wallet เข้าสู่บัญชีธนาคารของเรานะครับ เมื่อกี้ผมสาธิตไปสองอย่างก็คือผ่านเอ่อหมายเลขบัญชีแล้วก็ผ่านพร้อมเพย์นะครับ ซึ่งสะดวกทั้งสองอย่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีพร้อมเพย์ก็สามารถใช้พร้อมเพย์ได้เลยสะดวกรวดเร็วนะครับ ใส่ค่ายหมายเลขพร้อมเพย์ลงไปนะครับ ก็กดโอนรวดเดียวเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีหมายเลขพร้อมเพย์นะครับ ก็สามารถใส่บัญชีธนาคารของตัวเองลงไปได้เนาะ แต่สำหรับผมนะครับพร้อมเพย์เป็นอะไรที่สะดวกสบายมากนะครับ เพราะว่าเป็นหมายเลขที่จำได้ง่าย แล้วก็ความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเนาะครับก็ หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับใครนะครับถ้ามีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ผมจะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ